สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่กันจะพามากิน ตำเส้นเล็กค่ะทุกคนค่ะตำเส้นเล็กแซ่บๆจ้า รอจนอืด ตำใส่กุ้งสุกค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย ผักกูด มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อร่อยมาก ตำเยอะไปไหมเนี่ย เยอะมากเลยนะ ว่าจะตำกินนานแล้วไม่มีเวลา โอ้เส้นเยอะมาก ดูดน้ำจนเป็นก้อนแล้ว ใช้มือเลยเหรอ ตำครั้งแรกค่ะ ไม่รู้ว่าใส่น้ำน้อยเกินไปเปล่า นอน มีลูกนอน เนี่ย นอนหลับ เล่นเยอะจนง่วง อร่อย ใส่ผักกูดแล้วอร่อย จะต้องทำน้ำให้เยอะกว่านี้หน่อยเนาะ เส้นมันอืด มันไม่เหมือนเส้นขนมจีนที่เราต้มเนาะ อันนั้นมัน เส้นขนมจีนที่เราต้มมันไม่ค่อยอืด ก๋วยเจี๊ยบ อะไรนะ ใช้มือเลย ดิ้นแรงก็ไม่ได้ ร้อง กินไปดูหน้าบ้านไปก่อน ดูลูกค้า ตำเยอะมากแล้วมันอืด น่าจะกินไม่หมดหรอกค่ะทุกคนค่ะเส้น กระเทียมโทน เผ็ด เผ็ดอร่อย เหมือนมันดูดเอาน้ำพริก น้ำส้มตำ ผักกูด มะเขือเทศ ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนคะ เผ็ด เอาละค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ